สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Nekin Cooper วันนี้เราจะมาเล่นกับ PB2 ในเกมเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเสียตังค์อยู่ แต่ว่าตัวเกมโหลดฟรีแต่ว่า แล้วดูนี่เนี่ย ตอนแต่งสีปืนอ่ะเสียตังค์ นี่ ก็จะมีประมาณ กี่สี จะไปแต่งสีนี้ ถ้าใครอยากแต่งก็แต่งได้เลยแต่ว่าก็อย่าไปแต่งจริง อันนี้ก็แค่ผมเข้าไปแต่งเฉยๆ เนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย เรือนล่างเสียตังค์ ก็อย่าไปทำให้มันเสียตังค์นะ ถ้าแม่คุณไม่ให้เสียตังค์ มากดออกจากกัน ตอนนี้ ผม ก็จะมีหลายเรื่องก็จะมีซอมบี้อะไร เดี๋ยวผมจะไปเล่นซอมบี้ ผมจะไปเล่นซอมบี้ ผมจัดลูกซองเลย นี่ให้เล่นลูกซองนี้อย่าไปเล่นลูกซองนี้นะ เล่นลูกซองนี้กระสุนมันเยอะดี แต่ว่ามันเป็นของ เยอะ เหล็กนี่ มือ เดี๋ยวที่นี่โอ้ย มันเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปรับแป๊บนึง เนี่ย อันนี้คือปรับโจรปรับทหารปรับอะไร แต่ว่าอันนี้คือเยอะอันนี้คือปรับให้เยอะขึ้น มาเอาไปเนื้อหาของเราต่อ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมถือลูกซองว่าไปเล่นด่านอีกด่านนึงดีกว่า ผมว่าด่านนั้นผมจะชอบ ด่านนั้นก็คือด่านนี้ผมชอบ ตอนแรกของมันก็จะมี อันนี้คือปืนที่แพงที่สุดในเกม 12,000เนี่ย แถมยิงเป็นระเบิดด้วยทุกคนเห็นอะไรไหม รุ่นอันนี้มันคล้ายๆเหมือนกับรุ่นอันนี้แต่ว่าอันนี้จะติดระเบิดแถมราคาแพงด้วย ส่วนปืนนี้ก็จะเหมือนรุ่นอันนี้ แต่ว่ารุ่นอันนี้จะถูก ตอนใช้น่ะมันจะมี 20 นัด ตอนใส่กระสุนก็จะมี กี่นัดก็ไม่รู้ ไม่ได้ยังไม่เคยเล่น ก็จะมีปืน12,000อย่างนี้คือปืน ถ้าปืนนี้อย่าไปใช้เด้อ กากกาก เดี๋ยวผมจะเลือกปืนไหนอีกปืนหนึ่ง ดีล้ามากเนี่ย ปืนเล็กก็จะมีปืนนี้ ปืนนี้แรง มา เดี๋ยวผมจะไปเอาปืนนี้มาเล่น <coughs> ที่จริงปืนนี้มันมีกระบอกเก็บเสียงแต่ผมไม่ใส่ ใส่แล้วมันนั่นอะ อุปกรณ์มันไม่ อยาก อะไรนะ ไม่มี มีแต่ผมคนเดียว ไม่มี มีแต่ผมคนเดียว อะไรเนี่ย ปรับก็ปรับ โอ้ ปรับไปเป็นนี้ก็ได้ อะไร เราใส่กระสุนกระบอก เราใส่กระบอกเสียง มันก็จะ มาเดี๋ยวผมจะสอน ตอนนั้นผมลืมอันนั้น เรื่องนั้นแป๊บนึง อันนี้คือแบนปืน ว่าจะแบนปืนอันไหนผมไม่แบน มันมีแต่ปืนอื่น เดี๋ยวผมกดปิดอันนั้น เนี่ยห้ามใส่กระบอกเสียงเด็ดขาด ถ้าใส่แล้วมันจะไม่แรง ถามจริงว่าเอาจริงไหม ถ้าใส่กระบอกเก็บเสียงมันจะลูกกระสุนมันจะไม่ออก ถ้าเราถอดกระบอกเสียงออก โอ้ยพี่ มันก็คือผมต้องกดเข้าเกมใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมีแต่ผมคนเดียว มา ผมจะไปเล่นอันนี้ปืนนี้ ทำไมเนี่ยมันค้างอะ มันค้างทุกคน ค้างมาก ค้างมากจนมันเยอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอจบไปเท่านี้ มา ถ้าจะกด เราแต่งสีปืนก็จะเสียตังค์ไปหน่อย พอเราแต่งสีปืนเสร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ด้านล่างอันนี้คือเอาไว้ซื้อ แต่ผมไม่ซื้อ ราคาก็ถูกด้วย ราคาถูกแต่กูไม่ซื้อ ไม่ซื้อ นี่ อันนี้คือปืนสีชมพู นี่ ถ้าเราไปกดตรงนี้มันก็จะเป็นสีแบบนี้ W E อะไร ไม่รู้ ก็ขอลาไปเท่านี้ bye bye อันนี้คือเกม PB2 นะ หาโหลดได้ Play Store เดี๋ยวผมจะสอนโหลดการพิมพ์ของมัน เดี๋ยวผมจะไปสอนก่อน เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังนะ ถ้าผมลง EP O E R เกมนี้ไม่ใช้เน็ต ไม่ใช้เน็ต ก็ bye bye ก่อนนะครับ บ๊ายบาย